วารีชีวี รำพัน สายน้ำแห่งนั้น มีชีวิต ชีพมี บทกรรม เหนี่ยวนำไป บางครั้งไกล บางครั้งไกล
สวัสดีครับชีวีและวารีทาง YouTube Channel จ้างวานรวย
สุดปลายทาง
ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตบานๆวิถีชีวิตคน
ชีวิต ก็เหมื้ สายน้ำ
ลุ่มน้ำที่พึ่งพา แหล่งน้ำแม่น้ำ
คลื่นไหล
ในการอาศัย
ลงไป
เลี้ยงชีพนะจะเป็นในเรื่องของประมงพื้นบ้านพื้นที่การเกษตรกรรมรวมถึงในเรื่องของอุปโภค
แห่งใดนา อะไรเกิ
เช่นเคยนะฮะหลังจากที่
ด อะไรผ่าน
วิ่งอาบธรรมชาติมา
ตามนาวา
ทุกๆวัน ก็จะมาอยู่
ขอศรัทธา
ณ แม่อิงนาทีแห่งนี้สายน้ำที่ไหลผ่าน2 จังหวัดนะฮะไหลลงสู่หลายอำเภอแล้วก็ไป
ความดี แค่นี้พอ เหนื่อยนา
ผ่านอำเภอเทิงอำเภอเชียงของไปลงที่ปากอิง
ชีวิต
ที่อำเภอเชียงของจังหวัด
หยุดนิ่ง
เชียงรายเพื่อที่จะลงสู่น้ำโขงตรงนั้นเช่นเคยทุกวันนะฮะก็จะพาพวกเราล่องแม่น้ำ
เหนื่อยกรรม อุปสรรค
อย่างเมื่อวานช่วงเย็นก็
พักวาง
ไปปักเบ็ดไว้นะฮะผลนี้จะเป็นยังไง
หยุดบ้าง
ก็ยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยว
พักบ้าง
จะลองไป
ชีวาทา
กู้เบ็ดที่ปักไว้เมื่อวานนะครับรวมถึง
เติมเต็ม พลังใจ แล้วไปต่อ
พี่น้องในชุมชนนะฮะก็ใช้สะพานแขวน เดินทางไปสวนไปไร่ ผิดหวัง เช่นเคย นี่ วันนี้ถือว่าฟลุกตัวหนึ่งนะฮะ ได้ซ่อนกะ ได้ก็แต่ว่า ล่ะ เข้าฝั่งก่อนกลับบ้านนะฮะก็ถึงเมนูอาหารเช้าเข้าสู่สายนะครับวันนี้หรือว่าแกงผักรวม หรือว่าแกงเลียงแล้วแต่จะเรียกนะฮะมีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดหูหนูฟักทองสุกชะอมใบชะพูอันนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับน้ำพริกไข่ต้มแต่ไข่ยังไม่ได้ต้มนะฮะกับผักนึ่ง น้ำพริกแกงผักรวมหรือว่าแกงเลียง ผมใส่กะปิไปหน่อยนะฮะ จะโขลกให้ละเอียดหรือว่าโขลกให้พอหยาบก็ แล้วแต่พวกเรานะครับ ใช้เครื่องปรุงแค่พริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ตะไคร้แค่นั้นพอนะฮะ หลังจากปรุงรสแล้วนะฮะก็ใส่ใบแมงลักชะอมแล้วก็ชะพู ก็เป็นอันว่าเสร็จ มาถึงน้ำพริกไข่ต้มเครื่องปรุงก็ไม่ได้มี อะไรมากมายมี พริกชี้ฟ้ามีหอมแดงมีกระเทียม เอาไปคั่วนะฮะแล้วก็มีไข่ต้มส่วนจะปรุงรสแบบไหนแล้วแต่ จะชอบนะครับจะเป็นน้ำปลาร้าเป็น กะปิ คืออาหารแต่ละชิ้นคงจะไม่มีกฎเกณฑ์นะครับเป็นงานศิลปะแล้วแต่พวกเราจะปรุงเอาตามใจชอบเอาตามสบายนะฮะ ผมก็ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง แล้วก็มีน้ำต้มสุกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับน้ำพริกไข่ต้มกับผักนึ่ง ชีวีและวารี เชิญชวนพวกเรานะฮะทานข้าวเช้าเข้าสู่สายด้วยกันอีก วันหนึ่งอีกมื้อหนึ่ง วันนี้มีอาหาร หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ น้ำพริก ไข่ต้ม พร้อมกับผักนึ่ง นี่แกงขนุน บ้านๆนะฮะญาติส่งมาให้ และนี่ก็อีกเมนูหนึ่งแกงผักรวมหรือว่าแกงเลียงก็ได้ แล้วก็ยังมีไส้อั่ว
ย ไล่เชยชมธรรมชาติริมฝั่ง แม่อิงยัง งดงามสายน้ำแห่งเวียงลอ ยังผูกพันความทรงจำของสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตคนของสองริมฟากฝั่งล่องไหลชีวีและวารี แม่อิงเอ๋ย แม่อิงเอ๋ย ไล่เชยชมธรรมชาติริมฝั่ง แม่อิงยัง งดงามสายน้ำแห่งเวียงลอ ยังผูกพันความทรงจำของสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตคนของสองริมฟากฝั่งล่องไหลชีวีและวารี
ไส้อั่ว
แม่อิงเอ๋ย แม่อิงเอ๋ย ไล่เชยชมธรรมชาติริมฝั่ง แม่อิงยัง งดงามสายน้ำแห่งเวียงลอ ยังผูกพันความทรงจำของสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตคนของสองริมฟากฝั่งล่องไหลชีวีและวารี แม่อิงเอ๋ย
มาถึงช่วงท้ายคลิปนะฮะกินอยู่คือ รอดไปอีกมื้อหนึ่งผ่านไปอีกวันหนึ่ง นี่คือบรรยากาศที่บ้านนะฮะ
แม่อิงเอ๋
นี่ก็เป็นป่า
ย ไล่เชยชมธรรมชาติริมฝั่ง
กระเจียวนะฮะ
แม่อิงยัง
ขอบคุณกับการติดตามนะฮะ YouTube Channel จ้างวานรวยชีวีและวารี
งดงามสายน้ำแห่ง เวียงลอ ยังผูกพันความทรงจำของสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตคนของสองริมฟากฝั่งล่องไหลชีวีและวารี
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
แม่อิงเอ๋ย